สวัสดีค่ะ ฝึกโยคะกับจอยที่บ้าน 201 นะคะ วันนี้เน้นเรื่องการ บำบัดสลักเพชรจมนะคะ ไปเริ่มกันเลยจ้า จากนั่งเหยียดขาไปด้านหน้านะคะ สมมุติว่าเราปวดสะโพกข้างขวานะคะ เราจะยืดเหยียดข้าง ขวานะคะ เราจะพับขาขวาเข้ามาชิดสะโพกไว้นะคะ เสร็จแล้วค่อยๆเอนไปด้านหลัง ลดข้อศอกลงมาก่อน ช้าๆค่ะ ค่อยๆนอนลงไปนะคะ ตรงนี้เราจะรู้สึกยืดตึงที่ด้านหน้านะคะ กล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้านะคะ อันนี้เรายังไม่ได้ยืดกล้ามเนื้อนะคะ โดยเรายืดกล้ามเนื้อกล้ามหน้าที่ตรงข้ามกับกล้ามเนื้อของสะโพกด้านหลังก่อนนะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ เราจะรู้สึกตึงที่หน้าขาขวาตรงนี้นะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าไม่ยืดยังไม่มากพอให้เราชันขาซ้ายขึ้นมาค่ะ ตั้งเข่าไว้นะคะ เราจะรู้สึกยืดมากขึ้น แต่ถ้าอยากรู้สึกยืดมากขึ้น ก็ให้เรายกเข่าซ้ายเข้ามานะคะ ยกเท้าลอยจากพื้น เอามือช่วยดึงเข่าซ้ายเข้ามาหา เข้ามาหาอกมากขึ้น ตรงนี้เราจะรู้สึกตึงมากขึ้น เวลาเราดึงเข้ามา ขาขวาเราจะลอยจากพื้นนะคะ ถ้าแบบนี้แสดงว่ามากเกินไปให้เราผ่อนขาซ้ายลงนะคะ เอามือจับไว้ที่หลังข้อเข่านะคะ ลดลงมาจนกระทั่งขาขวาวางติดพื้นได้นะคะ ค้างไว้ในตำแหน่งที่ขาขวาติดพื้นไว้นะคะ แล้วค่อยๆดึงเข้ามาค่ะ ค้างไว้หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ เราจะรู้สึกยืดตึงที่ด้านหน้าขาขวามากเลยนะคะ ค้างอยู่ในท่าประมาณ1นาทีนะคะ หรือใครอยากจะค้างได้ว่า อยากจะค้างไว้นานกว่านั้นก็ได้นะคะ เราจะค่อยๆยืดกล้ามเนื้อที่สะโพกด้านหน้านะคะ สำหรับคนที่นั่งนานๆจะตึงกับกล้ามเนื้อตรงนี้นะคะ ยืดท่านี้บ่อยๆ ก่อนที่เราจะ ทำการยืดกล้ามเนื้อด้านหลังค่ะ เมื่อค้างไว้ได้เท่าตามเวลาที่เราต้องการแล้วก็ค่อยๆคลายค่ะ วางเท้าซ้ายลงมาก่อนค่ะ พลิกตัวทางซ้ายนิดนึง แล้วเอาขาขวาออกมานะคะ ทีนี้เราจะเปลี่ยนข้างนะคะ นอนลงไปค่ะ เหยียดขาไปด้านหน้านะคะ เราก็มาทำด้านซ้ายนะคะ พับขาซ้ายเข้ามานะคะ เอาส้นเท้าชิดสะโพกไว้ค่ะ เสร็จแล้วเราค่อยๆเอนตัวไปด้านหลัง ข้อศอก ลดข้อศอกลงไปช้าๆ ค่อยๆนอนลงไป ตรงนี้เราจะรู้สึกยืดตึงที่ด้านหน้านะคะ กล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้านะคะ อันนี้เรายังไม่ได้ยืดกล้ามเนื้อ พิริฟอร์มิสโดยตรงนะคะ เรายืดกล้ามเนื้อโดยตรงข้างหน้าด้านหน้านะคะ ถ้ายังไม่ตึงพอนะคะ ให้ ยังยืดไม่มากพอให้เราชันขาซ้ายเข้ามาค่ะ วางฝ่าเท้าซ้ายลงไปที่พื้น เราจะรู้สึกยืดมากขึ้น แต่ถ้าอยากยืดมากกว่านี้นะคะ ให้เอา ยกเข่าซ้ายเข้ามา เอายกเท้าลอยจากพื้น เอามือช่วยดึงเข่าซ้าย แต่ถ้า หัวเข่าซ้ายเรา แต่ถ้าขาซ้ายเรากระเดิดนะคะ แสดงว่ามากเกินไปนะคะ ให้เราผ่อนขาซ้ายลงนะคะ เอามือจับไว้ที่หลังข้อเข่าแทนนะคะ ลดลงมาก่อนจนสามารถขาขวาวางติดพื้นได้นะคะ อ๋อ ขาซ้ายติดพื้นนะคะ ขอโทษที ค้างไว้หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆนะคะ ทำเหมือนกับข้างขวาเลยนะคะ ผ่อนคลายหัวไหล่ลำตัวช่วงบน หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆนะคะ ใครอยากจะค้างไว้นานเกิน1นาทีก็ได้นะคะ เพื่อความยืดคลายกล้ามเนื้อนะคะ ใครที่นั่ง นานๆนะคะ แนะนำท่านี้เลย ต้องทำบ่อยๆนะคะ ก่อนที่การยืดกล้ามเนื้อด้านหลังนะคะ ครบเวลาแล้วค่อยๆ เหยียดขาออกไปด้านหน้าค่ะ ก็นอนหงายกลับมาใหม่นะคะ ทีนี้เราจะยกขาขวาขึ้นมานะคะ เอามือซ้ายจับข้อเท้า เอาแขนซ้ายสอดใต้ ขานะคะ แขนขวาก็สอดไปด้วยนะคะ เอาแขนขวาไว้ที่ข้อศอกซ้าย มือซ้ายจับที่น่องขวา แล้วดึงหน้าแข้งเข้ามาหาอก เราจะเริ่มรู้สึกยืดสะโพกนะคะ คือกล้ามเนื้อที่เราจะยืดนะคะ จะเหยียด ขาซ้ายตรงไปด้านหน้าหรือจะงอเข่าซ้ายขึ้นมาก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวก ผ่อนคลายหัวไหล่นะคะ ไม่ดึงไหล่ขึ้นมาใกล้หูนะคะ ค้างไว้ค่ะ 10 ลมหายใจหรือนานกว่านั้นก็ได้นะคะ เมื่อได้ตามเวลาที่เราพอใจค่อยๆคลายค่ะ เรายังจับขาไว้อยู่นะคะ ทีนี้เราเปลี่ยนข้างค่ะ เรายังจับขาไว้อยู่นะคะ ยกเข่าซ้ายขึ้นมา วางข้อเท้าขวาไว้ที่หน้าขาซ้ายค่ะ ประสานมือไว้ด้านหลังหัวเข่านะคะ แต่ถ้าใครไม่มีปัญหาก็เอามือไว้ด้านหน้าหัวเข่าได้เลยค่ะ พยายามให้หัวเข่าขวาออกไปห่างจากอกนะคะ เกร็งเอาไว้นะคะ กระดกข้อเท้าไว้แล้วค่อยๆดึงเข่าซ้ายเข้ามาหาอกทุกๆลมหายใจค่ะ เราจะรู้สึกยืดตึงที่กล้ามเนื้อสะโพกด้านนอกข้างขวามากๆเลยค่ะ ก็คือกล้ามเนื้อสลักเพชรที่เราจะยืดนะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ถ้าเราอยากรู้สึกมากขึ้นให้เราโยกไปทางซ้ายเล็กน้อย เอียงไปทางซ้ายเล็กน้อยนะคะ แล้วค้างไว้ตรงนี้ รับรู้ความรู้สึกของร่างกายนะคะ เรารู้สึกตึงที่สะโพกขวานะคะ รับรู้ลมหายใจว่าเราหายใจเข้าหรือหายใจออก รู้ว่าเราหายใจสั้นหรือหายใจยาว เมื่อได้เวลาที่เราต้องการแล้วเรากลับมาตรงกลางค่ะ คราวนี้เราจะเอาเข่าซ้อนเข้ามาลึกๆนะคะ ให้เข่าซ้อนกันไว้เลยนะคะ เราจะจับที่ตะตุ่มเท้าด้านนอกทั้งสองข้างนะคะ เหมือนกับท่าหน้าวัวนะคะ แต่เราทำแบบนอนนะคะ ท่านอนจะเป็นท่าที่ดีที่ไม่ต้องกังวลเรื่องหลังค่ะ เพราะว่าเวลานั่งเราหลายๆคนมักจะไม่สามารถยืดหลังตรงได้นะคะ จะทำให้ alignment ไม่ถูกต้องนะคะ ทำในท่านอนจะตัดปัญหาเรื่องหลังได้นะคะ ค่อยๆดึงข้อเท้า กดลงมาหาพื้น เราจะรู้สึกยืดตึงที่สะโพกสองข้างเลยค่ะ โดยเฉพาะข้างที่อยู่ใกล้อกเราค่ะ เราจะยืดข้างขวา ค้างลมหายใจเข้าไว้ 5-10 รอบลมหายใจเท่าที่เราต้องการนะคะ ค่ะ ครบแล้วค่อยๆคลายค่ะ ขายังไขว้กันอยู่นะคะ ทีนี้เรากางแขนขวาออกไปมือซ้ายจับเข่า ค่อยๆกดมาทางซ้าย เหมือนกับว่าเราจะกดเข่าลงไปหาพื้นนะคะ ลงเท่าที่ได้นะคะ ได้แค่ไหนแค่นั้น สะบักขวาไหล่ขวาติดพื้นไว้นะคะ หันหน้าไปทางขวา หายใจเข้าออกตลอด ไม่กั้นลมหายใจ ครบและเวลาแล้วเราก็กลับมาตรงกลางหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆคลายขาออกค่ะ
ถ้าชอบคลิปที่จอยทำนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง YouTube คุณจอยให้จอยด้วยนะคะ เราจะได้เจอกันบ่อยๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ